ปกติเด้อ
ดีขึ้น
ปกติเป็นไง
ปกติจะเดิน เดินลากขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้ขาดีขึ้นไหม
ดีค่ะ เดินยกได้อย่างสบาย
เหรอ ยกได้สบายแล้วใช่ไหม
จะไม่กลัวแล้วน้องน้องเขาบอกว่าให้เดินให้เดินอย่างสบายสบายยกขาได้เลย
อ่าใช่ใช่เดินสบายสบาย
ก็จะพยายามเพราะว่า
อ่า
ตัวเองมันติดเดินมากเพราะว่ากลัวมันจะเจ็บนะคะ
อ่าตอกเส้นไปแล้วจะเจ็บไหมไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บค่ะ
ตอกเส้นก็ไม่เจ็บนะ
ค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
นวดก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ
อ่าโอเค
โยมที่มาร่วมบุญร่วมทานภายในวัดก็รวบรวมมาได้เป็นจำนวนเงินหลายหมื่นบาท ซึ่งจำนวนเงินหลักหมื่นในสมัยนั้นก็ไม่ใช่เงิน
สอบถามรู้สึกยังไง
ดีดีครับ
ดีคืออะไร
ดีเบาตัวเบา
เบาตัวเลยใช่ไหม
ครับ
ตอกเจ็บไหมเวลาตอก
ตกไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะ
ได้แรง
ได้แรงนะ
ครับได้
เออโอเค ก็ขออนุญาตเอารูปไปเผยแพร่นะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
<chuckles>